ดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง lifewithfarang ค่ะ My name is from Thailand. Now I'm traveling in Indonesia. Teman-teman semua. ตอนนี้เพชรยืนอยู่หน้าสถานีรถไฟ mrt บุนดแกนฮีลีค่ะกำลังเดินทางไปที่สถานีบล็อกเอ็มค่ะ แต่วันนี้เพชรไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มีเพื่อนร่วมทางมาด้วยมาดูเลยว่าใคร นี่ค่ะ เพชรอยู่กับวินเซนต์เพื่อนๆ
สวัสดีครับทุกคน
We are going today.
We're going to Literacy Park in Blok M.
Wow, baru new one.
Yes, it's new.
อ่าเราจะไปสวนสาธารณะ outdoor ของจาการ์ตาอินโดนีเซียอันใหม่นะคะเพื่อนๆไป Ayo
Ayo, let's go. Gaskan.
Gaskan เราก็มาถึงบล็อกเอ็มกันแล้ว
Guys, kita udah nyampe di Blok M, guys.
ไปเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปที่สวนอย่างไรนะคะ มาดูเส้นทางกันค่ะ
Oke guys, teman-teman, sekarang kita udah nyampe di Blok M. Terus sekarang kita mau turun ke bawah. Mari ikutin gimana caranya ke bawah. Yuk, yuk, lanjut.
มีร้านกาแฟด้วยนี่เฟนวิทบลูบลูเหรอ
ออกจากสถานีให้มองประตู อี เลยค่ะ
เพื่อนๆค่ะ ออกจากประตู E มานะคะ สวนก็อยู่ด้านซ้ายมือของเรานี่เลยค่ะ ติดกันแบบว่าติดมากเลย ว้าว รูปแบบรูปทรง outdoor โล่งแจ้ง มีอะไรบ้างข้างในไปดูกันเลย ครั้งแรกตื่นเต้นนะการเข้ามาชมสวนในวันนี้เริ่มจากการเบื่อหน่ายที่ต้องเข้าห้างสรรพสินค้านะคะ เดินทางด้วยรถยนต์ วันนี้จึงเลือกนั่ง mrt มาลงสถานีบล็อก เอ็ม เพื่อเข้าสวนลิตเติ้ลกาซี่ปาร์คค่ะ
ร้านกาแฟเยอะเลยอะ ว้าว ดูนี่สิ
สวนสาธารณะขนาดเล็กที่ออกแบบให้มีร้านค้าภายในมากกว่า สิบ ร้าน ตอนกลางวันจะมีผู้คนไม่พลุกพล่าน เพราะว่าเป็นช่วงรอมฎอนถือศีลอด บางร้านต้องเอาผ้ามาปิดเลย แต่ยังเปิดให้บริการปกติ จะมีผู้คนมากขึ้นในช่วงเวลากลางคืน เพชรมองเห็นอย่างหนึ่งแล้วค่ะ น่าสนใจมากเลย ไปดูข้างในกันค่ะเพื่อนๆ ตามมาตามมา อ๋อ เป็นแบรนด์ของโทรศัพท์มือถือที่มาเปิดบูธที่นี่ค่ะ มีกิจกรรมให้เล่นมากมาย
ตอนนี้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเรียบร้อยแล้ว เราจะหยอดเหรียญเพื่อจะชิงโชคอันนี้ ดูกันว่าเราจะได้อะไร เข้ามาถ่ายรูปที่นี่ค่ะ เป็นสถานที่แบบว่า
สร้างความบันเทิงในช่วงเดินสวนได้อย่างดีและมีแอร์คอนด้วยเพื่อนๆ ชื่อเต็มๆของสวนแห่งนี้เรียกว่ามาทาคิตินาติตาฮูลิดานาซีพาร์คเป็นสวนสาธารณะเก่าแก่นะคะที่ได้รับการฟื้นฟูใหม่ เดินเข้ามาก้าวแรกก็สะดุดตากับวงเวียนวงกลมแอ่งน้ำตรงกลางเนี่ยค่ะเพื่อนๆทำให้สามารถมองเห็น สามร้อยหกสิบ องศารอบทิศทางเลย
What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
เห็นวิวรถไฟวิ่งกลางเมืองจาการ์ตาแบบชัดเจนเลยค่ะเพื่อนๆ
Pipet udah lapar katanya, terus kita mau nyari-nyari makan dulu, di dalam ada makanan enak-enak ini. Ayo ke dalam guys.
อ้วง Untuk pembayarannya kita hanya bisa cashless.
ทะเล
จ่ายไม่ได้นะคะเพื่อนๆที่นี่จะต้องจ่ายด้วยบัตรเครดิตอ่า Look like spicy อ่า this one
ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเที่ยงแล้วนะคะ ก็มีผู้คนเริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆ สวนขนาดเล็กกลางเมืองจาการ์ตาไม่ใหญ่นะคะ แต่มีความสงบ เหมาะสำหรับการนั่งชิล จิบกาแฟ ทานอาหารง่ายๆ พบปะสังสรรค์กับเพื่อนกลุ่มเล็กๆ ในบางครั้งก็ยังมีนักเรียนนักศึกษามาทัศนาจรนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเป็นธรรมชาติ แต่ยังอยู่ใจกลางเมืองได้ยินเสียงเบาๆของรถไฟ mrt และยังมีห้องสมุดบริการแก่ประชาชนทั่วไปมี Wi-Fi ฟรีเป็นห้องแอร์นะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่รักการอ่านหนังสือเป็นอย่างยิ่ง
Dangerous times don't fly too high.
สามหมื่นห้าพันรูเปีย เพื่อนๆ ตอนนี้หิวกาแฟมากๆเลย เดี๋ยวเพชรจะเข้าไปดูร้านกาแฟร้านนี้ โอ้หอมกาแฟมากเลย Saya mau cappuccino panas satu สามารถจ่ายเงินสดได้นะคะ ที่นี่จะต้องจ่ายด้วยแอป โอ โว หรือไม่ก็บัตร credit card ค่ะ
สวนกลางเมืองแห่งนี้มีพื้นที่ศักยภาพมาก เพราะว่าตั้งอยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้า mrt มักถูกเรียกว่าสวนแห่งการเรียนรู้หนังสือ ด้วยทำเลที่ตั้งที่ดีเยี่ยมทำให้มีนักเรียนนักศึกษามาเยือนที่นี่หลังเลิกเรียนเป็นจำนวนมาก ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยอาคารแห่งนี้มีลักษณะเป็นทรงกลมมีบ่อน้ำตรงกลาง จึงทำให้เกิดการจัดงานอีเวนต์มากมายที่นี่ในช่วงเวลาเย็น รวมทั้งบริเวณนี้ก็ยังมีศูนย์การค้ามากมายไม่ว่าคุณจะช้อปปิ้งทานอาหารหรือเดินเล่นกับครอบครัวกับเพื่อนฝูงที่นี่ก็เหมาะที่จะ hang out อีกจุดหนึ่งในจาการ์ตา
เพื่อนๆค่ะสวนตาแมริเซอร์ซาซีนี้เป็นสวนที่เปิดโล่งกว้างนะคะ ให้คนทั่วไปสามารถเดินเข้ามาใช้บริการได้ มีห้องสมุดมีร้านกาแฟ มีร้านกิจกรรมค่ะ วันนี้เพชรก็ได้กาแฟไปที่เรียบร้อยแล้ว ทิวทัศน์โดยรอบแล้วสวยงามมากค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ เดินมาเจอต้นมะเขือพวงแบบต้นใหญ่มาก ดกด้วย นี่แกงเขียวหวานได้เลย ช่วยพี่เขาเก็บนะเอาให้ อ่าอ่าไอ้พวก Terima kasih. Sama-sama. ดกมากต้นใหญ่มาก มะเขือพวง Bahasa Indonesia
Rimbang.
Limbang Jawa
Rimbang.
Jawa
Cepoka.
Cepoka. Banyak.